และมาในวันพุธครับวันนี้เป็นวันดีเลยครับผมที่คุณจะต้องดื่มน้ำเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับไม่ใช่ว่าให้ดื่มน้ำทั้งวันนะครับไม่ใช่นะครับผมแต่ว่าให้คุณเลิกทานน้ำที่มีแคลอรี่นะครับให้กำจัดทิ้งให้หมดนะครับผมซึ่งต้องบอกงี้ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับจะทำให้คุณมีโอกาสในการลดการทานพลังงานที่มันเป็นของจุกจิกที่เป็นประเภทของเหลวพวกนี้นะครับได้ค่อนข้างเยอะครับบางคนติดการดื่มนมนะครับก็อันนี้คือบอกเลยว่าให้ลองกำจัดการดื่มนมทิ้งไปซะนะครับแล้วก็ให้หันมาดื่มน้ำเปล่าแทนครับถ้าเกิดว่าคุณกลัวว่าคุณจะสูญเสียโปรตีนจากการที่คุณดื่มนมเป็นประจำใช่ไหมครับให้คุณหันไปทานพวกเนื้อสัตว์แทนนะครับก็ช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับได้รับในส่วนของโปรตีนในปริมาณที่มากเพียงพอทดแทนการดื่มนมนั่นเองครับวันนี้จะเป็นวันที่คุณตัดสินใจในการกำจัดมันทิ้งซะแล้วคุณจะดื่มน้ำเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับโดยปริมาณน้ำที่เหมาะสมที่มากเพียงพอของแต่ละคนครับผมคือให้คุณเอาน้ำหนักตัวของคุณเป็นกิโลกรัมครับหาร ยี่สิบสาม นะครับจะได้เป็นปริมาณน้ำที่เหมาะสมสำหรับร่างกายของคุณครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับผมคุณควรต้องดื่มน้ำนะครับทั้งวันซึ่งการดื่มน้ำครับบอกตรงนี้เลยว่ามันช่วยเร่งการเผาผลาญให้กับร่างกายของคุณเนี่ยนะครับได้เพิ่มขึ้น สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ นาทีหลังจากที่คุณดื่มน้ำไปแล้วครึ่งลิตรนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอย่าได้พลาดวันพุธครับผมดื่มน้ำเพียงอย่างเดียวเท่านั้นรับรองเลยว่าคุณพุงยุบชัวร์ครับ